สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเว็บไซต์ Gram Free ก็คือในการ Gram หาเงินฟรีนะครับผมจากเว็บไซต์ Gram Free ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าอยากจะมาลองหาด้านการเงินทางออนไลน์หรือว่าหาเงินเสริม ได้ที่ในการลงชื่อสมัครนะครับผม ถ้ากดลงชื่อสมัครก็กดไปแล้วกดไปหรือว่าจะล็อกอินเฟซหรือว่าทางอีเมลเนาะให้เรากดเลือกไปทางด้านผมสมัครไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเข้าสู่ระบบ ด้วยอีเมลของผมนะครับ เข้าไปก็จะเข้าไปเจอหน้านี้ หน้านี้ก็คือในการว่าเราทำการ ม้วน ม้วนได้เท่าไหร่เชิญกี่คนแล้วก็ทำการสัญญาดูวิดีโอ แล้วก็ทำการม้วนฟรีครับผม ทำเวลาได้เวลาม้วนฟรีแล้วก็เข้าไปแล้วครับ ในตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกทั้งสองอย่างว่าเราจะลุ้นโชคถ้าเราโชคดีได้แปดร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยหนึ่งขึ้นไปก็คือเราจะได้แต่ถ้าเราได้ เจ็ดร้อย ลงมาก็คือเราจะได้ลบหนึ่งลบสิบก็คือเราจะเสียกรานฟรีๆไป คือผมแนะนำว่าให้ กดตัวนี้ให้มันคิดตกเป็นตัวสีเขียว ถึงแม้ว่าเราจะได้เท่าไหร่เราก็ เน้นให้ได้น้อยแต่ว่าได้ตลอดก็คือจะไม่ต้องเสียเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ตามเดี๋ยวเราจะม้วนให้ดูว่าเราจะได้ หนึ่งไหม คือ สามารถจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง Gram อ่าได้สามร้อยสามก็คือเราจะไม่ลบแต่ถ้า เมื่อกี้ถ้าเราทำนี้ก็คือเราได้สามร้อยสามเราจะเสียไปสิบ Gram เลย ผมแนะนำให้ทำอันนี้ดีกว่า แล้วกดตรงสามขีดนี่อ่าเมื่อกี้คือ Gram ฟรีก็คือล้นฟรี แล้วต่อมาเขาให้ทำก็คือต้องทำในการดูวิดีโอ แต่ว่าวันนี้ผมดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือหนึ่งวันมีห้าวิดีโอดูละวิดีโอละหนึ่งนาที รับไป ศูนย์จุดหนึ่ง Gram แล้วก็ทำการสัญญา มันสัญญาก็คือตอนนี้ผมเขียนเสร็จละ ผม ได้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ห้า ได้อยู่ห้าอัน แล้ว ผมจะบอกว่าถ้าอันนี้ถ้าต่อไปก็คือถ้าเรากดเปิดตรงนั้นคือเราจะได้ Gram เยอะขึ้น เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะครับว่าต้องกดเปิดตรงไหนกัน แต่ด้านการหา Gram ก็คือทำการสัญญาตัวนี้แล้วก็ดูวิดีโอแล้วก็ ฟรีครับผมก็คือทำการลุ้น หรือว่าจะมีหรือว่าจะทำการของ ซื้อลอตเตอรี่ก็คือ นี่เราก็จะมาซื้อแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่า ไม่มีโอกาสได้ก็คือโอกาสได้น้อยมาก ที่เราจะถูกนะโอกาสได้น้อยมากก็คือขอว่าอย่าซื้อดีกว่า จะเสียเปล่าๆระดับผู้ใช้ก็ตอนนี้ ก็เริ่มมา ได้ประมาณ สี่ห้า วันละก็ได้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปวิวสองถ้าวิวสองก็คือผมจะได้รางวัลเป็นสอง Gram ก็คือสองกรัม ได้รางวัลสองกรัม ไป ส่วนด้านการทำว่าได้ตรงไหนมั่งก็คือ ทำนี้เลย ถ้าใครก็อยากมาหาเงินทางเสริมทางออนไลน์ก็ กดลิงก์ด้านล่างของผมได้เลยแล้วก็มารับ มารับ Gram สิบ Gram นะครับผม ส่วนตัวนี้เชิญรักก็คือเวลาเราเชิญก็กดไปที่อ้างอิงนะ แล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ไปแล้วก็เอาลิงก์ไปให้เขาแล้วก็เขาสมัครแล้วเราก็จะได้เป็น ห้า Gram นะครับผมก่อนที่เราจะได้ห้า Gram ก็คือให้เพื่อนเขา อัพเลเวลสองก่อนเราถึงจะได้ห้า Gram นะครับ โอเคนั้นก็มาบอกแค่นี้ก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครขัดข้องหรือสงสัยสามารถ เม้นใต้คลิปถามได้นะครับผมเอาเลยโอเคไปละ